ยีราฟคอยาวยาวยาวคนยีราฟตัวยาวยาวยาวคนยีราฟขายาวยาวยาวพวกเราสูงสูงคนยีราฟคอยาวยาวยาวคนยีราฟตัวยาวยาวยาวคนยีราฟขายาว ยาวยาว พวกเราสูงสูง
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตอนเช้านะคะ เด็กๆออกกำลังกาย เต้นตามจังหวะเพลง ตั้งใจลูกตั้งใจ ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะนะ เป็นพี่กระต่าย ก้าวย่ำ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  ย่ำเท้าค่ะ
นี่เสื้อของฟ้า
ออกกำลังกายออกกำลังกัน
คุณกบย่อยืด หนึ่ง สองคุณกบย่อยืด สาม สี่คุณกบย่อยืด หกคุณกบจึงจักจึงจักจึงจักคุณกบย่อยืด หนึ่ง สองคุณกบย่อยืด สาม สี่คุณกบย่อยืด ห้า หกคุณกบจึงจักจึงจักจึงจัก นักแรงโตไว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 
ออกกำลังกายตอนเช้านะคะเคลื่อนไหวและจังหวะ
น้ำค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน แสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน
กับนกบิน
บินบิน
คุณนกบิน
บินบิน
คุณนกบิน บิน บิน ล่อนไปล่อน
เคลื่อนไหวตามจังหวะเพลง
นกบิน บิน บิน คุณนกบิน บิน บิน คุณนกบิน บิน บิน ล่อนไปล่อนมา พวกเราร่าเริงแจ่มใส
เก่งมาก ไปค่ะ
ไปอยู่ค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ ย่ำเท้า ไปค่ะ ไป กาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน มหัศจรรย์กันนะ คุณสิงโตทำยังไง ว้าว สิงโตสอง ว้าว ว้าว สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก โอ้สิงโตตัวใหญ่ สิงโตตัวน้อย เมียวใช่สิงโตไหมคะ
ไม่
ตัวอะไรเมียวเมียวอ่ะ
เหมียว
เมียวเมียว
เหมียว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 แล้วก็สิงโตแล้วมีเหมียวแล้วก็สิงโต มันมีแค่หมาแล้วก็หมาเหมือนเดิม
กำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ยังไม่คุยลูกยังไม่คุณตั้งใจก่อน จะได้แข็งแรง พี่เม่นพี่เม่น คุณเม่นแหลมคมทำยังไง เก่งมาก 4 5 6เฮ้ยเม่นอะไรตัวน่ารักจังเลยนะ เม่นน่ารัก1 2 3 1 2 3 7 8 9นับไปด้วยลูก ย่ำเท้าค่ะ
หนูเหมือนแล้วอ่ะ
เก่งค่ะ
ครูคะหนูก็เหมือนแล้ว
ค่ะ
หนูยังไม่เหมือนหนูมีแรงตั้งเยอะหนูเอาแรงมาจาก
โอ้เหนื่อยแล้วเหรอ ได้กำลังหรือยังเหนื่อยๆนะ ตั้งใจค่ะ ออกกำลังกายใกล้จะจบแล้วค่ะ ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะนะ เอาพี่ช้างพ่นน้ำยังไง 2พ่น 3พ่น 4พ่น 5อุ้ยมีคนมาดูเราด้วย thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ thank you
คุณช้างชูงวง คุณช้างชูงวง
5 6
คุณช้างชูงวง
7 อ่ะ 8
พวกเราเป็นจอมพลัง
จอมพลังอ่ะยิ้มด้วยค่ะ เออเก่ง อ้าวย่ำเท้าค่ะ เก่งมาก ยอดเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม กาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะนะ เป็นที่อะไร วิ่งซนนะ stop ซนสอง stop ซนสาม stop ซนสี่ stop
คุณครูค่ะเฮ็ดอันนี้ให้หนูหน่อย
เดี๋ยวให้ทำ stop ซนหก โอเคได้แล้วค่ะ ไปใกล้จะจบแล้ว
คุณครูคะเมื่อกี้หนูเหยียบลื่นเลย
ไป เก่งมาก ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน กันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ ชกชก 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 ชกชกไปแรงๆ เออ ยอดเยี่ยมค่ะ
หนูไม่อยู่เพราะหนูที่
ย่ำเท้าจะจบแล้วค่ะ เออ เก่งมาก ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ คุณเต่าชัยโย คุณเต่า ชัยโย
ขอไปกินน้ำได้ไหม
ค่ะ โยชัยโย จบแล้วขอบคุณค่ะ
หนูไม่ได้กินน้ำค่ะ แล้วก็ไปอะไร ค่ะเบื้องไงคือ
อย่าพึ่งค่ะ ยังไม่จบเลย อ่ะเข้าแถวเหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อย
เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยแล้วไปนั่ง อ่ะเรียงแถวแถวหนึ่งเอานั่งแล้วจับไหล่กันค่ะ ขยับมา
หนูยังกินน้ำไม่หมด
อ่ะเลื่อนมาให้ตรงคุณครูบูม มาตรงนี้ค่ะอ่ะนั่งลงแพรรี่เร็วๆค่ะ แพรรี่ดื่มน้ำอยู่ อ่ะไอด้าเลื่อนมา น้องมิวมาต่อแถวไอด้าใช่ค่ะเอามือแตะไหล่เพื่อนทั้งสองค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
แพรรี่กินน้ำเร็วอ่ะนั่งขัดสมาธินั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
อ่ะคุณครูจะให้นวดให้กันทำดีๆ ลูกอ่ะตั้งใจนะคะ เอามือแตะไหล่เพื่อนทั้งสองข้างอ่ะนวดให้เพื่อนเบาๆ นวด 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 นวดเพื่อเพิ่มพลัง นวดให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 อ่ะ ทุบ ทุบเบาๆ ทุบ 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 ทุบเพื่อเพิ่มพลัง ทุบให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 อ้าว สับ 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 ทำยังไง สับเพื่อเพิ่มพลัง สับให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 อ้าว จี้ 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 จี้สองข้าง จี้เพื่อเพิ่มพลัง จี้ให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 โอเค เอามือจับหัว หัน เปลี่ยนข้าง กลับหลัง หัน เดี๋ยวคุณครูไปดู เอามือแตะไหล่เพื่อนทั้งสองข้างค่ะ หันหน้าไปทางนู้นลูก โอเค เลื่อนไป พร้อมหรือยังคะ นวดให้เพื่อน เปลี่ยนกันนวด นวด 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 นวดเพื่อเพิ่มพลัง นวดให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา หลั่นลัน ยังนวดอยู่ ยังนวดอยู่ พี่หมิวยังนวดอยู่ นวด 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 นวดเพื่อเพิ่มพลัง นวดให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 เอา ทุบ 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 ทุบเพื่อเพิ่มพลัง ทุบให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 สับ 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 สับเพื่อเพิ่มพลัง สับให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 หลั่นลันลา
มิว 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 อะไรคะ ทุบหนูมองเห็น
เออ มิวไม่ได้ทุบแรง มิวก็ทุบเท่าที่เราทุบมิวไงลูก สลับกัน อ่ะ สับ สับ สับยังไง สับ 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 สับเพื่อเพิ่มพลัง สับให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 เอา จี้ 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 จี้เพื่อเพิ่มพลัง จี้ให้พร้อมเพรียงกัน หลั่นลันลา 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 อ้าว เก่งมาก เอาพอ เอาหน้ามาหาครูบูม เหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ กลับเข้าที่ตัวเองให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ยอดเยี่ยมมาก อ่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในตอนเช้าของเรานะคะ อ้าว พร้อมหรือยัง พร้อมเตรียมตัวที่จะเรียนรู้หรือยังคะ อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คุณครูบอกว่าแค่หนึ่งครั้ง อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง
หนึ่ง สอง หนูตกครั้งเดียวเองค่ะ
อ่ะเก็บของเล่นลูก
ตกครั้งเดียวเอง
เอามือจับหัว
นี่ก็เป็นไม่ในมือ
จับไหล่
ก็เป็นยังบอก
น้องหมิวขาหมิวหมิว ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งสมาธิ คุณครูจะดูว่าใครมีสมาธิ คนที่มีสมาธิคือคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ในวันนี้ ให้ร่างกายได้พักผ่อน หายใจเข้าหายใจออก พี่โลมายังไม่มีสมาธิเลย หลับตาลงครับ มือนิ่งขอบคุณพี่โลมาครับ เก่งมาก โอ้ ลูกๆของครูบูมน่ารักทุกคนเลย วันนี้
วันนี้
ขาดเรียนไปหนึ่งคนไม่ได้ขาดลาต้นข้าวไม่สบายนะคะ ยังไม่ได้พูดนะคะ ต้นข้าวไม่สบาย เนื่องจากว่ามีอาการปวดหัว มีน้ำมูกไหลเจ็บคอ เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวต้นข้าวก็หายแล้วก็ไม่ได้มาทำกิจกรรมกับพวกเรา เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะก่อนที่จะไปเรียนทำสมาธิ ดังดอกไม้บานพร้อมกันหนึ่งรอบหนึ่งสองสามลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบาเอามือวางไว้ที่หน้าตักค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในวันนี้นะคะ
หิวน้ำค่ะ
ขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอนเด็กในกิจกรรมต่อไป ตอนนี้เด็กๆกำลังทำสมาธิอยู่ คนที่ทำสมาธิอยู่ก็ต้องเป็นยังไงคะ นิ่ง นั่งยังไงพี่โลมา หลับตาลงมือวางไว้ที่หน้าตักทั้งสองข้าง ยอดเยี่ยมมาก โอ้ลูกๆครูบูมเก่งที่สุดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ